ลอ้ำเมืองนั่นขาดเลยบอเนี่พามาฟังเสียงนุกห้องอันนี้แมนหมู่บ้านอาจ,จะเป็นหมู่บ้านจัดสรรเพราะว่าเนเพื่อนแต่ละหลังนี่คายๆกันเลย การออกแบบจุดนี้ก็คือเงียบสงบดีขนาดเลยเนาะในเมืองแต่ว่าเป็นจุดที่ว่าแยกตัวออกมาจากทางใหญ่ก็เลยว่าค่อนข้างเงียบเนาะบริดยูไกลทางใหญ่อยู่ติดกับโครงการบึงถัดหลวงแหละแต่ว่ามันจะมีคลองน้ำขันอยู่คิดว่านอาจจะเป็นดินคนละตอนกัน เป็นบานเป็นเฮือนสองสันเนาะเป็นหมู่บานจัดสันเห็นมีสองสองแบบเลยตามที่แนะนงเนะาะทั้งทั้งนั้นนะแบบนี้ก็จะจะเป็นอีกแบบหนึ่งเนาะแบบเพื่อนอ่ะนะแบบเพื่อนแล้วก็ซิมีแบบนี้อีกจะว่าไปแล้วเนาะ่วงนี้เวียงจันทร์เนี่ยถ้าเราเข้าไปเซิร์ชบึงอยู่ในทิกตอกหรือว่าเฟซบุ๊กเนาะที่เขาจะออมากโฆษณาขาย ดินขายเฮือนันมีแบบลายขนาดเลยเนาะมีลายขนาดเนาะบอกว่าจะเป็นอพาร์ตเมนต์ก็มีลายคือกันเนาะอพาร์ตเมนต์คอนโดหรือว่าเป็นขายดินเนาะผู้ที่ต้องการดินปลุกสร้างหรือว่าดินสวนดินยังกับมีคือกันเนาะราคาก็แล้วแต่เนาะถ้า่าบนถือข้าเจ้าจะอะไรเป็นเงินกีบ บอลถือบอ,น,น,อนอกนอกรนะสำหรับผู้เคลือนดินเป็นตอนเนาะซิปพุ่นเศร้าบอยเฉยราคาลอยกว่าล้านเนาะแถวนี้กับคอนโดของโครงการบึงถัดหลวงเนาะแต่ว่าบอลแพงขึ้นมาเนาะดินกับเขตใกล้ๆตัวเมืองใกล้ๆใ,ใจกลางเมืองว่าสันซะราคากับซิแพงขึ้นมาอีกเนาะเริ่มต้นกับหนึ่งเมตรต่อพันเจ็ดร้อยบาทต่อเมตรกระเลาเนาะหนึ่งตารางเมตรพันเจ็ดร้อย ขึ้นไปเนาะขึ้นไปจนหอดสองพันแปดสองพันเก้าร้อยบาทเนาะถือว่าระดับกลางจะพอเป็นเงินบาทได้บาทนีน่ถ้าว่าระดับแพงเนาะคือเป็นเพื่อนอยังสิถ้าว่าเป็นดินผมเพื่อนแบบนี้เนาะราคามันแพงหลายเนาะจะว่าเป็นเงินดอลลาร์ไปเลยแสนกว่าดอลลาร์สองแสนกว่าดอลลาร์เนาะอันนี้เป็นเพื่อนแบบเพื่อนเดียวเนาะ เป็นตึกของแถวก็มีคือกันแต่ว่าเป็นชุดไก่ตลาดจะสตกอยู่สองแสนกว่าดอลลาร์ขึ้นไปถือว่าปัจจุบันนี่ดินนี่โอ้เป็นราคาหลายเนาะถ้าว่าไมีทื่นายนี่มากวนสื่อเอาไว้เนาะไว้ลงทุนในอนาคตรอวไวค้คลายต่อน,นี่กำไรสื่อดินนี่บโลุกทืนขึ้นเขา้าเนาะ มันจะมีราคาเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเนาะในแต่ละปีบุคคือเขาสื่อลดสื่อลดในราคาจะลดลงสื่อมาไปค้ายตอแอะรลดแล้วนะขาว่าจะออกไปที่บัตรตงคำสัง่งเนาะไปเบิ่งนะเจ้าทรงเฮือจังหน่อยตอนไปในี่กระแสทายบรรยากาศไปตามทางให้เบิ่งเนาะเบิร์บัารเบิบ่งเมืองไปอัปเดตไป เดมี request, อเอ r e ซ u e s เข้เขามาอยู่อ่อย่าเบิ่งอยู่แถวแถว่นดและทางแกรี่เอียวยังคนเนาะโอเคเดี๋ยวไปถ่ายปันไดคลิปหนาเนาะคลิปหนาช่วงนี้ก็ขอมาทาั้งนี้ก่อนอันนี้ก็เป็นโครงการบึงฉันลวงเนาะบนทีบน่บท่าทันแต่กอสางจุดทีกอสางก็มีจุดโบอทันได่ก,กอสางก็เป็นดินแบบนี้แล้ว โครงการยาวนานเนาะมันคนโหลายแต่ว่าคนหลายคนมาอยู่หลายเนาะมีคนมาใส่ยอยู่หลายคนมาสื่อหลายเนี่ยการก่อสร้างเนี่ยขนาจะไปไว้แต่ว่าก่อสร้างไปไว้เนาะสมมติว่าเจ้าก่อสร้างไปไว้แล้วมีคนมาสื่อก็อยากจะลุกขึ้นเนาะหรือว่าลงขึ้นไปไลยบอกกับผู้คนว่าวิธีการลงขึ้นข้าวโพเมนผู้สำนานแต่ว่า บอกตามดีไซย์ััด์ของเข้าเ้อเพื่อนแถวนี้ยนะนี่เป็นลังใหญ่เลยเพื่อนลังพิเศษเลยนี่ลังคาเพื่อนแบบทรงลาแต่ว่าการภราษาเพื่อนเน่เป็นแบบเป็นซี่มั่งนะเป็นเป็นเพื่อนดินแต่ว่าลังคาเป็นเพื่อนทรงเป็นแบบทรงาวมีสวนแบบข่าวน้ำหอมมี่ยวก็ค่ะ แล้วเนี่ยก็เป็นตึกอคอนโดที่สั่งใหม่ตึกแถวยังตัง้งๆอะไรนะโอ้ยสำเนีกับวันร้ายแล้วนี่นะคนข้างในก็ยังหวางอยู่เนาะสําหรับคนสิม,มาเสารีนะคนเล่าก็มีหน่อยอยู่แล้วเนาะอาศัยคนที่มาจากต่างประเทศมาอาศัยอยู่มาซื้อกระ,ะแม่นย้วสวงนี่เจ้ากําลังเขามาเนาะต่างประเทศกําลังเขามาลงขึง้นแหละก็มาเที่ยวหลย ต่างสนีก็ยังห้องหับได้เลยนะห้องหับได้ได้กับจํานวนปริมาณคนมาหลินมาเที่ยวคนมาสื่อแต่ว่าดินก็จะสัมปทานไปเหนือว่วงเนาะยังเป็นป่าเป็นยังในร้ายโอ้จุดกเจนแหยทดลองขับอยู่หนีเลยวะของฟอร์ตเนี่ย้กำลังทดลองขับอยู่ สิไปบิงบุญสงเอหอเนะก็สิบดแวไปเบิงองไรนะี่ยนจุดนี่แหละผ้าเบิงไกลๆแหละกันก็สัมีคนมาสมัครทดลองครับอยู่จุดนั้นสังเกตนาปลายังมีขึ้นมาไลายๆไปใหญ่นะ โอ้อากาศแจม่มใสอากาศผ่อนเนาะอากาศห่อนเนอ,อ,า,า,อนาสิพผ้าบึงบรรยากาศกันต่อเนาะท่านผู้ชมจุดนี้เกิดเป็นจุดก่อสร้างผักส่วนโครงการก่อสร้างเขตเศรษฐกิจพิเศษบึงถัดหลวงไหนจะเป็นบอลพักก็ะจก,กหรือบอลเอียงต่างๆอย่างกระตึกที่สร้างใหมย่ยังบอลเหล่า ที่แล้วๆก็มีเปิดให้เปิดคลายอยู่ก็ยังคลายอยู่ก็มีกต่บริกายขาดเบิดก็คือหูนา้คนค้นน่อยอยูียงจันยูลาวคนน้อยชุดนีเนาะแนมไปใกล้ๆเห็นนะนาๆโฮแคมหลาสวงเลยซื้อกับทางนี้เลยโอ้มีรถมาเพย์อยู่นี่นะ แก่รถป่ะขึ้นอยู่นี่เลยมดตายอยู่นี่วะสงสัยเบิร์ดแบทต, <c oughs> ตายดีหล่อไป็น้อหนึ่มไก่ไปแล้วแหละใครอยากมาอยู่มาเด้ <c oughs> อพึ่งลังหนีแล้วแล้วเนาะ งานตันทับยืนถ่าเลยยืนถ่าแบบเป็นระเบียบขนาดเลยนะแบบบู๊หลุกถ่าก็ยื่นอยู่หงนน้นนั่งกับู่ได้ตรนี้กับประตูโคง้งนะตะกี้ก็จะเปิดไฟสีแดงางานะเดีย๋ยวมันเปิดล้วเขตน,นี้จะมีเดินบานชุดนี้ก็เป็นอาหานอาหารบรรยากาศดีได้มาตอนแรกนะมานั่งกินเา่ากินเบียร์ฟังเพลง เข้าไปพอกันอยู่งานบุญเนาะท่านผู้ชมเหตุตรงคำสัางเนาะเป็นบุญปีสตี้องตรงคำสัางพาไปเบิ่งอีกเมืนน่อนึง่เมื่อส่วงมาเนี่ยเอเป็นห่อขายของโฟ l ์ s w a เก้นก็มีห่ออะยังวูลิงเปิดใหม่เนาะกำลังก่อสางี่จดสีแย่ไฟแดงอันนี้เลย เป็นหมอกการพัฒนาเนาะมันไปเรื่อยๆนะไคมีขึ้นจรลงขึ้นเี่นือว่ามาลงขึ้นเ็ดตอนโมนเลยเกียงเข้าเวออกมาจากทิดสามเนี่ยไฟแดงของกี่เนาะแล้วบาทยีทงเกิดน,น านละเรื่องจันเนี่ยเนาะเหตุบุกคยอยู่บุกคยมาเนี่ยลืบซื้อป่านแท้ๆเนีน้องให้ป่ะเข็นทางสจำต่อไปดงคำซากโอ้ขายกระเบียร์ก็จะเนีโอ้ยนี่นี่ตลาดนี่เนี่ยตลาดอ่าเกษตรกรรมโอ้มีตลาดมีตลาดเนี่ยแค่เอาขายเกลื่อะเนี่ย รถมาไาวแค่รถคนใจหานซีจีการเด่นก็ทานเบียร์ตลาดกิจกรรมบุ่นมีค่คนหนายจะไใหญ่หอกเนาะแต่ว่าภาพมาบึงบรรยากาศหน่อยหนึ่งว่รราว้าเจ้าเด็นยังงแ้่ก็อากาศมันห่อนหลายสิบโมงเศรอากาศห่อนหน่อนมึงรถก็นน้อยเดียวคนก็บหนาจะบัวหลายแบบเป็นบุ้บ้านนี่เือนะ,นะ เดาพยพายามสรมสางให้มันมีกิจกรรมคือให้ผู้ค้นมาเลาะลินรอเทียวเนาะให้มีการขาดทายให้เศรษฐกิจมันเดินนะเจ้งหนีนายเชื่อของการเนี่นแล้วเนาะของการแทนการและการลงขึ้นมีเกณฑ์รงน้ำส่าง บุญทนาเนาะเรับข้าพิ่งน้อยหนึ่งนะบุญน้อยหนึ่งว่าน,นี่ก็ข้าพึ่งเป็นอนเล้งอาจจะ,ะบ่เิ่นชุดงานเนะรอกเพราะว่าขนาดคุณชาวจันร์ก็ยังเป็นบ่บชุดงานฮ้อนๆ้อนหลยโอ้บ่งอยู่ฝั่งนี่ก็ได้กันรถบ่มมาฝากกันเดินไปกว้างก็ส้วงอยู่ด้วยฮะขาเหว่าสวง่้นก็นมาไลายอยู่ได้แหละ เราโบไลายกับลายเติมอ้าฝากรถจัก,ดดจก,นะกนกินรถจักนมากฝากก็บเบิยูงนื่อยกได้ะสูบมึงเลยวะ นนำนี่มันข่วงเลยคนมาเป็นกันไลยอยู่เลยฝท่งนั้นก็ลังแจงกันมากเลยเดี๋ยวสู้ไปเปิเป่งเลยไก่เนาะยูไก่ มันก็มายู่ทางงเนาะเบื่งทานไส้หั่นหนาได้เส้นไสนบนทุงสารลาอ้าวแห้งต๊ทั้งหลาแห้งต๊เบื่งนาชนะก็จะครัก็จาเข่าแล้วก็เจาฟอนมันต้นมาดินมาเจียวเลย แดดต้องแดดแน่คนก็มาอยู่เนาะจำนวนหนึ่งกระเจงบ้านไก่เจียงแหละคือบุญธารวัชรและคนมาแบบหลายๆบาทหลายๆเมืองมาเบิ่อ การข,ข้นเขตในเวีย,ยงจันท์เข็ดปักใหญ่เจี้ยงนเนี่ยมาเบิง้งคนเวิรงน้อยนะขานขี่ปากรถใหญ่ว่า ไหนนี่ว่รถจักโอ้ลงไปลมเหรอวะมันได้บน,บนลงโอ้เหรนวะเน,นั่นคือไก่เน,น่ายางไปเบิ่ง,ห,งหันไว้หนึ่งแถวเหนือแต่เพิ่งจะหันไผ่เครื่องแต่มาเบิ่งเมื่อวานนี้มาฝากรถจักอยู่แคมน้ำนี้เลยมาวัานเหนือก็พอยาไพ่เนาะมัอน,นี้ครับขี่รถจักมาแปลงรถแล้วก็ออกมาเลย เลยบริเวณคนยาไยมาทำฝากรถจักซาพันกีบติดแคมน้ำเลยยู่เทิงกะเป็นงเงียบเนะคนก็เจ้าขายเครื่องเป็นบุญบานทนี่สินนะเนาะเป็นบุญบานบาทดงคำสร้างาก็จะเ่าบัานดงคำสร้างได้เหือกกะมีลายล่ำยู่ได้เข้ามาหวมมาเบิ่งไกลๆก่อนจากบาทเนานะ แต่ว่าเป็นงานแบบนี้ FC โบมักเบิงลงคลิปไปว่านนี่กับเบิงน้เดียวนั่นกับโอ้่าเฮ็ดบบดีหมองได้หรือว่าดีจังได้กับคอมเมนต์คำว่าไหเด้อพอไดดปรับปรุงว่าเก็จะใส่รถกระบะแกมาเลยนะแกยังสีเนาะ แล้ว <laughs> <laughs> <Lẹ> là bà. <laughs> nhanh bà. chú ธุสนะอี nhiều nè, นี่ รับรรงุก็จะเข่าเ้นไ้เลย่าจะเป็นพามไ้ของแต่ละทีมเนีะว่ามาบนก็สเลยจะไดินเสียงผ่านมาะอเป็นไทยร่องที่สามเพื่อ่าร่องที่สามนี่คือสุดใจหนึง้องเพที่ดาานก็ทนเวกนไปมีตัหลังันไปลนตวยลังวันนี่เออเออเดืออเดน่อ กนลังเล่นาไดโบูเนาะกำลังขุดเกียวออกนาเขาตูจุดป่อยเนาะทีมภาพเขาที่ว่าเสียเปียไปแล้วรหนึ่งลองบอกคอกาเียรเสียเอยู่นี่เสียสองครับตูเล่ตูเลตูเล่อาจารย์อาจารย์อันนี้เป็นการบอมคอสิเชื่อเด้อแม่บอดีเพ่อไว้นี่นาะแจวบ้าวันเี่สาเบล็อกอาจารย์เจ้าดีดีอาอ ไปนแล้วเป็นูทีิศาิดาสุดใจนึงพบกับเทพพิดาสอยฟ้าเทพิดาสอยฟ้ายูสีวงวางกันเังว้มาเกยวมาแหละมาแหละมาเบิกันม้วาน้มเบนกันคี่ีอยู่งน้าสีเจเทิดาสายาเจ้เทิดาช่ออยู่ลรงน้างองับปันนีับปันนี้งมทันจันชนับกันเลนัน เรื่องนั่น嘛เรื่องเรื่องไหนน้ำละเรื่องนีนน้ำระน้ำเลยหนึ่งน้ำเลยหนึ่งสองเมตรขง้นหมดขึ้นหมด เบิงคาดัวอยู่ธาบัจจันเนาะเห็นดีเห็นเมือดีเบื้องเบงหลายมาธาบัจจันทร์กุญแจบ่เตือ่เือนหน่อยเนาะสิบสองสี่พายแต่ว่เฮือเขาขวมหลยขนาดนั้น

ล้างสู่สีสีข้าทำกระลังยุ้มลงมาเออพอเยอะจนน้ำขวดดีหลังจากยับขึ้นมาเขาที่จะีเพื่อนอย่างนี้นะขยับเอาเพือเขาขึ้นไปแล้วยิงในระวังเฮ้ยเหนื่อยระวงเม่นยวเด็กตัเลี้ยงทีต่อเสียเด็กจเกือบแล้วลุกน้องเอาเข้าสัก เอาคือท่ายสาสคร่ะแมนด้วยว่าแข่งกันอ่ะล้ำหนันอ่อนด้ฮะลัำหนันอ่อนด้เขาจะเจ้เลยเดินออกอามนวะ ายตัวนะอาบูโซตี้เหรอไทีแมนบ่าแข่งกันเลยทุกพายศาสตร์ ก็ว่ายอยู่ได้เนาะว่ายเยูว่ายเยอะอ้าวว่ท่นเขาเียว่าเส้นไสเรยวตัวนั้นตัวเส้นนี่เ่เขาพี่เ่าอเอาตัวนี้บ่าเอาฝุ่นพี่เอาตัวนี้เอาเส้นนี้เนาะเออเอแล้วว่าปอยู่มาไปเนี่ยมงก็พ่ายสาส่ายปพายไมาชุนอาบุอา

เสืออันาดพอมได้เสือแข็งเหื่อวะพี่ดาสุดใจบ่แข็งเลยยังยังมาทันแข็งเลยข่าวบงยูทเอยูู่ยูทูป u เด้งพิมเจ้าบ่พีดาสุดใจขาองบานได้เนี่ย มันามนาไฮโอ้ทีมันนาไฮที่ได้สุดใจเนาะมีหลายลำเนาะขบมาเนาะสามลำมีสาลำี่ทเบื้องอีกคนะทนท,ที่หนึ่งบ่เออขอให้ได้เด้อขอให้ได้คัคักมีกิจกรรมมาไเนาะ บอมากก็อานสีไทยเจดจัดเฉพาะส่วนออกพรรษาจัดได้ตลอดนะมันมีหนามแบบนี้เนาะวางเวยกวางงานเลยจัดเป็นเทศกาลยังไงทีหนึ่งเจือหนึ่ง,ท,งทีหนึ่งสองเดือก็ยังได้เนาะโอ้โอบมดแหงก่อนได้นิแหงดีแหงดีงดีน,นี่ เพื่อบานได้เนี่ยอันอันได้ได้เนี่ยอันได้ได้ทนัแหลงอทานนั้นแหลงวะ้ยินว่าครูที่หามาแล้วครูที่หามาแล้ว

สมเมตรประมาณ2องเมตรสมเมตรเอาไปยุดบอแล้วถ้าเป็นมันชนาเินมันอนาช่แป๊บเดียวก็จะปล่อยไว้เลยโอ้ขาดเยร์ขาดเยร์ขาดเยร์แต่ว่าเสมีเบียกไปแล้วเนาะข้าเบิ่งสมิ่ก่อนตารผสมข้าเบิ่งบรรยากาศ

sợ là gì má? muốn chơi thì chơi không phải. không phải chơi không? trả